วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะ ซึ่ง 6 สูตรหลักๆ ที่เราจะได้ใช้เลยก็มีอยู่ดังนี้ค่ะ 1. Diff sin u เท่ากับ cos u diff u
เช่นถ้าเราจะหาอนุพันธ์ของ y เท่ากับ sin x ข้อนี้ x ก็เทียบกับ u ถูกไหมคะ ก็จะได้เป็น y prime มีค่าเท่ากับ cos x diff x ซึ่ง diff x มีค่าเท่ากับ 1 ก็เอา 1 ไปคูณกับ cos x ก็จะได้ว่า y prime มีค่าเท่ากับ cos x ค่ะ
2. Diff cos u เท่ากับลบ sin u diff u
เช่นถ้าเราให้ y มีค่าเท่ากับ 20 cos x เวลา diff เราก็แยก 20 มาไว้ข้างหน้า แล้วก็ diff เฉพาะ cos x diff cos x ได้ลบ sin x diff x ซึ่ง diff x มีค่าเท่ากับ 1 ถูกไหมคะ ก็จะได้แค่ลบ 20 sin x ค่ะ
3. Diff tan u เท่ากับ sec ยกกำลัง2 u diff u
เช่นถ้าให้ y มีค่าเท่ากับ tan 13x 13x คือ u ถูกไหมคะ ก็จะได้ว่า y prime มีค่าเท่ากับ sec ยกกำลัง2 13x diff 13x diff 13x ก็คือ 13 คูณกับ diff x ถูกไหมคะ diff x เป็น 1 ก็เหลือแค่ 13 เพราะนั้นจัดรูปให้สวยงามก็จะได้เป็น 13 sec ยกกำลัง2 13x ค่ะ
4. Diff sec u เท่ากับ sec u tan u diff u
ตัวอย่างนี้ให้ y มีค่าเท่ากับ sec 14x 14x คือ u ถูกไหมคะ เพราะนั้น y prime ก็จะได้เป็น sec 14x tan 14x diff 14x ซึ่ง diff 14x มันก็คือ 14 คูณกับ 1 เหลือ 14 จัดรูปให้สวยงามได้ 14 sec 14x tan 14x ค่ะ
5. Diff cosec u เท่ากับลบ cosec u cot u diff u
เช่นถ้าเราให้ y มีค่าเท่ากับ cosec 2x บวก4 2x บวก4เป็น u ถูกไหมคะ เพราะนั้นก็ได้เป็นลบ cosec 2x บวก4 cot 2x บวก4 diff 2x บวก4 diff 2x มีค่าเท่ากับ2 diff 4มีค่าเท่ากับ 0 เอา 2 ไปคูณก็จะได้เป็น y prime มีค่าเท่ากับลบ2 cosec 2x บวก4 cot 2x บวก4ค่ะ
และ 6. Diff cot u เท่ากับลบ cosec ยกกำลัง2 u diff u
ทีนี้เราจะให้ y มีค่าเท่ากับ cot 3x ยกกำลัง2 3x ยกกำลัง2เป็น u เพราะนั้น y prime ก็ได้เป็นลบ cosec ยกกำลัง2 3x ยกกำลัง2 diff 3x ยกกำลัง2 diff 3x ยกกำลัง2ก็เอาเลข2ไปคูณกับ 3 ได้ 6 แล้วก็ลบออก 1 เลขชี้กำลังของ x ก็เหลือแค่ 1 เอา 6x ไปจัดเรียงให้สวยงามได้เป็นลบ 6x cosec ยกกำลัง2 3x ยกกำลัง2ค่ะ
ทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างการหาค่าอนุพันธ์ของฟังก์ชันต่างๆ ดังต่อไปนี้นะคะ ข้อ 1 ให้ y เท่ากับ cos 7x ยกกำลัง2บวก4ซึ่งสูตร diff cos u ก็จะมีค่าเท่ากับลบ sin u diff u แล้วก็ u ของเราเป็น 7x ยกกำลัง2บวก4ถูกไหมคะ เขียนเรียงตามสูตรเลยเราก็จะได้ว่าอนุพันธ์ของ y มีค่าเท่ากับลบ sin 7x ยกกำลัง2บวก4 diff 7x ยกกำลัง2บวก4 diff 7x ยกกำลัง2เราก็เอา 2 ไปคูณกับ 7 ได้เป็น 14 x ลบออก 1 เหลือแค่ 14x diff 4 เป็น 0 คำตอบข้อนี้ก็จะได้เป็นลบ 14x sin 7x ยกกำลัง2บวก4ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ให้ y มีค่าเท่ากับ tan root x diff tan u ก็จะเป็นสูตร 3 ถูกไหมคะ ได้ sec ยกกำลัง2 u diff u ซึ่ง u ของเรามีค่าเท่ากับ root x เขียนใหม่ได้เป็น x ยกกำลัง1ส่วน2เพราะฉะนั้นอนุพันธ์ของ y ก็จะมีค่าเท่ากับ sec ยกกำลัง2 root x diff x ยกกำลัง1ส่วน2 diff x ยกกำลัง1ส่วน2อันเนี้ยถ้าเราเอามาเขียนใหม่ก็จะได้เป็น1ส่วน 2x ยกกำลัง1ส่วน2ลบกับ1ถูกไหมคะ เพราะนั้นเอา2ส่วน2มาคูณก็จะได้เป็น1ส่วน2ลบกับ2ส่วน2ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็น1ส่วน 2x ยกกำลังลบ1ส่วน2 y prime หรืออนุพันธ์ของ y ก็จะมีค่าเท่ากับ x ยกกำลังลบ1ส่วน2 sec ยกกำลัง2 root x หารด้วย2หรือถ้าจะเขียนใหม่ให้ดูดีเราก็จะได้เป็น sec ยกกำลัง2 root x หารด้วย2 root x แค่นั้นเองค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ให้ y เท่ากับ6 sin 2x บวก4ข้อนี้ใช้เป็นสูตร 1 ถูกไหมคะ diff sin u ได้ cos u diff u ซึ่ง u ของเรามีค่าเท่ากับ 2x บวก4อนุพันธ์ของ y ก็จะมีค่าเท่ากับ 6 คูณด้วย cos 2x บวก4 diff 2x บวก4ซึ่ง diff 2x เราก็จะได้แค่ 2 ถูกไหมคะ แล้วก็ diff 4มีค่าเท่ากับ 0 เอา 2 ไปคูณกับ 6 y prime ก็จะมีค่าเท่ากับ 12 cos 2x บวก4ค่ะ ไปดูข้อ 4 กันเลยค่ะ ให้ y เท่ากับ cot x cot x ข้อนี้ใช้เป็นสูตร 6 diff cot u ได้ลบ cosec ยกกำลัง2 u diff u ซึ่ง u ของเรามีค่าเท่ากับ x ก็จะได้ว่า y prime มีค่าเท่ากับลบ cosec ยกกำลัง2 x diff x diff x เป็น 1 ก็จะเหลือแค่ลบ cosec ยกกำลัง2 x ค่ะ ไปต่อกันที่ข้อ 5 ค่ะ ข้อ 5 ให้ y มีค่าเท่ากับ cosec 6x ลบ9ข้อนี้จะใช้เป็นสูตร 5 diff cosec u ได้ลบ cosec u cot u diff u ซึ่ง u ของเรามีค่าเท่ากับ 6x ลบ9ก็จะได้ว่า y prime มีค่าเท่ากับลบ cosec 6x ลบ9 cot 6x ลบ9 diff 6x ลบ9 diff 6x เหลือ 6 diff 9ได้ 0 เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะได้แค่
ลบ6 cosec 6x ลบ9 cot 6x ลบ9ค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ให้ y มีค่าเท่ากับ x ยกกำลัง3 tan x ข้อนี้มี 2 พจน์นะคะ คือ x ยกกำลัง3คูณกับ tan x เราจะใช้สูตรเป็น diff uv ได้ u diff v บวกกับ v diff u x ยกกำลัง3เป็น u tan x เป็น v ก็จะได้ว่า y prime มีค่าเท่ากับ x ยกกำลัง3 diff tan x บวกกับ tan x diff x ยกกำลัง3 x ยกกำลัง3คูณกับ diff tan x ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง3คูณกับ sec ยกกำลัง 2x diff x บวกกับ tan x diff x ยกกำลัง3ก็จะเหลือแค่ 3x ยกกำลัง2 diff x มีค่าเท่ากับ 1 เพราะนั้นพจน์หน้าก็เหลือแค่ x ยกกำลัง3 sec ยกกำลัง 2x บวกกับพจน์หลังเหมือนกัน ได้ 3x ยกกำลัง2คูณกับ tan x ค่ะ ไปดูตัวอย่างที่ 7 กันต่อเลยนะคะ ให้ y เท่ากับ x ยกกำลัง3 cos ยกกำลัง 6 x ยกกำลัง2ข้อนี้มี 2 พจน์เหมือนกัน คือ x ยกกำลัง3คูณกับ cos ยกกำลัง 6 x ยกกำลัง2ก็จะใช้เป็นสูตรเดิมเลยค่ะ diff uv ได้ u diff v บวกกับ v diff u ซึ่ง x ยกกำลัง3เป็น u cos ยกกำลัง 6 x ยกกำลัง2เป็น v เพราะนั้น y prime ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง3 diff cos ยกกำลัง 6 x ยกกำลัง2บวกกับ cos ยกกำลัง 6 x ยกกำลัง2 diff x ยกกำลัง3
สังเกตดูพจน์นี้นะคะ เราจะไม่ใช่เป็น diff cos u แล้ว เพราะว่า cos มันยกกำลัง 6 แต่เราจะใช้เป็นสูตรนี้แทนคือ diff u ยกกำลัง n เพราะนั้นจะได้ y prime มีค่าเท่ากับ x ยกกำลัง 3 คูณกับ 6 cos กำลัง 5 x ยกกำลัง 2 diff cos x ยกกำลัง 2 บวกกับ cos กำลัง 6 x กำลัง 2 คูณกับ diff x ยกกำลัง 3 ก็จะเหลือแค่ 3x ยกกำลัง 2 ขั้นตอนสุดท้ายแล้วมาดูตรงนี้ค่ะ diff cos x ยกกำลัง 2 อันเนี้ยเราจะใช้เป็นสูตร diff cos u ละ จะเหลือลบ sin x ยกกำลัง 2 diff x ยกกำลัง 2 บวกกับพจน์นี้เอา 3x ยกกำลัง 2 มาไว้ข้างหน้าเพื่อความสวยงามก็จะได้เป็น 3x ยกกำลัง 2 cos ยกกำลัง 6 x ยกกำลัง 2 เสร็จแล้วมาดูตรงนี้ค่ะ diff x ยกกำลัง 2 มันก็คือ 2x ถูกไหมคะ ก็เอา 2x ไปคูณกับ 6 ไปคูณกับ x ยกกำลัง 3 แล้วก็มีเครื่องหมายลบอยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ก็จะได้เป็นลบ 12x ยกกำลัง 4 cos กำลัง 5 x กำลัง 2 sin x ยกกำลัง 2 บวกกับ 3x ยกกำลัง 2 cos กำลัง 6x ยกกำลัง 2 ก็จะได้คำตอบแล้วค่ะ